ออกรถใหม่นะครับเช็คห้องเครื่องยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับมาเปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ ปึ๊บ ฝั่งไหนก็ได้ผมจะถนัดฝั่งขวานะ อันนี้จะเป็น น้ำยาฉีดกระจกนะครับตรวจเช็คได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้เหรียญสองบาทหมุนได้เลยทุกช่องนะครับแล้วก็เช็คระดับน้ำนะครับ อย่าให้ต่ำกว่ามันก็จะมีขีด max และขีด min นะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งนะครับน้ำมันพวงมาลัย power ก็อยู่ตำแหน่ง max และตำแหน่ง min นะครับส่วนน้ำมันเครื่องก็ดึงมาวัดนะครับใช้ผ้าสะอาด อย่าให้มันต่ำกว่าจุดเหลืองนะเช็ดให้สะอาดแล้วก็ลองดูนะครับอย่าให้น้ำมันต่ำกว่าจุดเหลืองนะครับ กดให้ดังกึ๊บนะเวลาออกมาแล้วนะครับ สายพานเครื่องสายพานแอร์สำหรับ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ดูเฉยๆนะไม่ต้องปรับตั้งนะฮะเขาปรับตั้งให้อัตโนมัติ น้ำมัน ไอ้น้ำยาหม้อน้ำนะครับก็ดูให้อยู่ตำแหน่ง ที่ปกตินะครับ อันนี้จะเป็นช่องดูดอากาศนะระมัดระวังอย่าให้ของเข้าไปนะครับล้างรถอย่าฉีดน้ำเข้าไปนะครับตัวนี้ไม่จำเป็นอย่าเปิดนะอันตรายนะครับร้อนมากๆกรองอากาศสามารถถอดถอดมาเป่าเองได้นะครับก็จะมีกิ๊บ ถอดเป่าได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำมัน เบรกและน้ำมัน คลัตช์นะครับจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับก็จะมีตำแหน่ง max กับ min อย่าให้ต่ำระบบเบรก เอ บี เอส อันนี้จะเป็นมอเตอร์ เอ บี เอส ก็ดูว่าเฮ้ยมีรอยรั่วไหมนะครับ ดูในส่วนของเทอร์โบมีน้ำมันรั่วซึมไหมนะครับ เช็คท่อยางแน่นหรือเปล่านี่จับได้เลยนะครับแน่นเลย นี่ อันไหนที่เป็นไขควงเราก็สามารถเช็ค recheck ได้กรณีเดินทางไกลๆนะครับฝาถังน้ำมันแน่นไหม นะครับมีรอยรั่วอะไรตรงไหนไหมมีหนูกัดสายไฟหรือเปล่านะครับ ก็วิธีการตรวจเช็คในเบื้องต้นสำหรับรถใหม่ไม่ยากเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวิธีการดูแลห้องเครื่องยนต์สำหรับมือใหม่นะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วย อืม ปล่อยลงมาเลย นี่เรียบร้อยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ